บ่าวไทโส้ สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณนะก็ได้ครับผม หรือว่าสบายดีทุกๆ ท่านนะครับ FC เช้านี้ครับผมจะทำเมนูครับ เมนูกับเช้า เมนูเช้านะ FC พอดีได้ปลามาใส่ด่างนะครับผม FC ก็เอาปลามาปิ้งครับ ปิ้งนะครับ มาย่างครับ ย่างปลานะครับผม FC นี่ครับปลานะครับผม ปลาสดๆ นะครับผม ที่ได้มาจากการใส่ด่างใส่ข่ายเมื่อกี้นี้นะครับ FC ก็จะเมนูครับ เดี๋ยวรอคุณพ่อคุณแม่ครับ ตอนนี้ไปไล่นกอยู่นะ FC ผมก็ทำกับข้าวรอนะครับผม วันนี้ครับผม จะปิ้งปลาสดๆ กับตำถั่วนะครับผม จะทำเป็นสองคลิปนะครับผม คลิปตำถั่วกับคลิปปิ้งปลานะครับผม เบื้องต้นเราจะมาปิ้งปลาก่อนนะครับผม ปลาเป็นปลาสดๆ เนื้อหวานๆ นะครับผม FC จากธรรมชาตินะครับผม เพิ่งได้มาเมื่อกี้ครับ มาไปกับแอดไนนะครับ FC เราจะมาปิ้งปลากันนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC นะครับ แถวนี้ก็เมนูครับ เมนูปิ้งปลาครับ FC ทำไม้นี่ก็สักหนึ่ง สอง สาม สี่ ปลาหกตัว FC นะ ทำไม้หกตัว ไม้ เราไม้ก่อน FC ผมเชื่อว่า FC ในปิ้งปลาเป็นครับผม <laughs> ปิ้งปลาไม่เป็นก็ไม่เป็นนะครับ วันนี้ทำเมนูเด็ดปิ้งปลาเสร็จตำถั่วนะ FC รับรองว่าเช้านี้เป็นเช้าที่แสนอร่อยนะครับผม <coughs> นะครับ มีมือกล้อง FC นี่ครับผม ก็เสียบเพิ่มให้มันหักหน่อย FC ไปนะครับ เดี๋ยวปลามันจะหักนะครับผม ปลากระสูด ปลาไทยเราปิ้งเนื้อจะหวานมาก FC เสียบเพื่อให้ปลามันหักเวลามันเราปิ้งหรือย่างครับ FC เพราะเราจะไม่ได้ใช้เหล็กปิ้งนะครับผม ผมจะใช้ไม้แบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับผม นี่ครับ นี่ครับผม แบบนี้ปลาจะไม่หักนะครับ FC เดี๋ยวเมนูเช้าแสนอร่อยนะครับผม รับรองว่าอร่อยแน่นอนเช้านี้ ปลามันเท่ากัน ฮึบ นี่คือ ไม้สามตัวนะ นี่ตอก ตอกคือ ก็มาจากธรรมชาติหมดเลย FC เหล็กปิ้งก็มีครับ แต่อย่าใช้ มันไม่ธรรมชาตินะผม เอาแบบธรรมชาติ ธรรมชาติที่สุดนะ FC นี่เอ็นในฮะ เอ็นในก็ได้ปลาดุกครับผม จะบอกว่าจะกินปนปลาก็เลยให้ปลาดุกไป FC แบ่งๆ กันครับผม เรื่องกินไม่ต้องไปห่วงมากมาย เราให้แบ่งกันนะ ที่เขาแบ่งคืนแล้วก็ มันเป็นแบบกินแบบว่ากินไม่หมดนะ FC นี่ครับ แตงแตงแตง เกลือครับ เกลือ เกลือ เกลือโรย โรยเกลือ โรยเกลือ เชฟโรยเกลือ เอา <coughs> ครับ แจ๋ว ตึ๊ด ต่อไปก็คือเข้าไฟเลย FC นะ FC เข้าไฟเลยครับผม นี่ครับ มาครับ มาครับ ทุกอย่างได้จากธรรมชาติ FC ถ่านมันธรรมชาติหมดนะครับผม มันเป็น บอกว่า เป็นแบบนี้มาตั้งแต่เกิดครับผม ใช้ฟืนนี่แบบนี้นะครับผม แต่เพราะว่าอนาคตก็จะหมดไปแล้วฟืน เพราะว่าตัวนี้ นี่ครับผม รับรองเช้านี้อร่อยแน่นอน นะครับ นี่ ไฟก็สุมไปครั้งนึงนะครับผม กันถ่านหมด ตอนนี้จะเป็นถ่านต่อนะ วิธีการก่อไฟต้องย่างครั้งหนึ่งครับ ต้องสุมไฟครั้งหนึ่งครับผม จะได้มีถ่านเติมตลอดเลยสิ นะครับผม ย่างไปเรื่อยๆ ครับผม นี่ครับ หาเองกินเองครับ นักเลงพอว่า นี่ครับ รับรองว่า เบียร์ เบียร์ หยุดเบียร์ เจิมเบียร์ หลานยังไม่ตื่นครับ หลานนอนอยู่บนยังไม่ตื่น สุดยอดนะครับ โอ้โห สวยงาม FC นี่ครับ <coughs> นี่ปลาก็เริ่มจะสุกแล้ว FC สักครู่หนึ่งนะครับผม ครับ พลิกอีกรอบหนึ่งน่าจะจบครับ น่าจะสุกครับพอดีนะครับผม นี่ โอ้ สวยงาม นี่ครับผม สุกไปลงต่ำหน่อย FC สุกช้าไม่ทันใจนะครับผม ต่ำหน่อย นี่ เต็มคาราเบลเลย บ่าวไทโส้ชอบเหยาะๆ เยะ FC นี่นะครับผม ร้อนๆ นะครับผม โอเคครับผม ปิ้งปลาสุกครับ สุกแล้ว เดี๋ยวต่อไปจะมาตำถั่วให้ชมนะครับผม เดี๋ยวตรงนี้ก็ฝากแค่นี้ครับ ครับผม รอคุณเอาเลยครับ สวัสดีครับ